สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 11 มิถุนายน 2568 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่านะคะ ก็ได้เดินทางมาหาพ่อเซียนทองนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ค่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่างวดนี้พ่อเซียนทองจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ เพื่อมักเพื่อชอบ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ค่ะ เข้าไปฟังนำกันค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
บ่ได้มาหาพ่อเพิ่นสองงวดบ่พี่น้องนะครับ เอฟซีก็ถามมาหลายอยู่ แดงท่านผู้ชม <laughs> คุณนะ
มันจะหยอก
มันอยากหยอก มายังพ่อ เอานะครับ พามาชม พามาฟังนำกันพี่น้องครับ
นี่ก็งวดนี้ก็
ได้เลย ได้เล่นมาพ่อ <laughs> พ่อเพิ่นก็คำนวณไว้แล้วล่ะพี่น้อง บ่ต้องรอ ฝนตกบ่พ่อทางนี้เมื่อคืนนี่
ตกอยู่ก็ถือว่าแห้งเลย
บ่แห้งติพ่อ
แห้ง ตกสองมื้อแล้ว
ตกสองมื้อแล้ว
ตกเมื่อวานก่อนเลย
เออ
ตกน้ำก็มือ ขึ้น
วันนี้วันที่ 11 มิถุนายน 2568 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ใกล้แล้ว ก็เอฟซีก็ถามว่าบ่าวเฒ่าคือบ่ไปหาพ่อเซียนทองแหน่ <laughs> บ่ได้มาสองงวดเนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่เข้าเนาะ
เออ บ่ได้มาก็เลย
เขาแต่เลขวิ่งนี่เด้อ
แต่ว่าเลขวิ่งเลขเด่นยังเดินดีอยู่บ่พ่อ
แม่น
เออ พ่อเพิ่นว่าเลขวิ่งเลขเด่นเดินดีเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะงั้นก็ 930 บ่ ถูกรางวัลที่ 5 ละนี่โตครับ
ตัวตามสูตรนั่นบ่พ่อ
ไปตามสูตร
เลขเด่นบ่พ่อ
เลขเด่น
งวดนี้ได้เด่นตัวใดแล้วพ่อ
เด่น 0 ด้านล่าง
เด่น 0 คือเก่า
แม่น
เออ เพราะว่าสูตรพ่อเพิ่นสิจับสูตรของ
เลขรางวัลที่ 5
รางวัลที่ 5 ลำดับที่เท่าไหร่พ่อ
ที่ 92 บ่
ลำดับที่ 9
ค่ะ
นั่นแหละ
พ่อเพิ่นสิจับหลักตัวนั้นมาเป็นตัวเด่น พ่อเพิ่นก็คำนวณไว้ให้แล้วล่ะ มั่นใจบ่พ่องวดนี้
มันมั่นใจอยู่นี่ เด่น 0
เซียนรุ่นเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มั่นใจคือเก่าพ่อเพิ่นว่า เขียนไว้ให้แล้วเนาะพ่อ
แม่น
เอามาเบิ่งนำกัน
ตัวนี้บนนี่ บนนี่บ่มีตัววิ่งดอก
งวดนี้แยกบนแยกล่างบ่พ่อ
แม่น
ท่านผู้ชม เลขเด่นเลขวิ่งล่างตัวใดก็พ่อ
ฮะ วิ่ง 0 นี่
0 บ่พ่อ
0
โอ้
0 สามตัวในรางวัลที่ 5 0 0 0
แล้วพ่อเพิ่นจับสูตรมันเป็นเลขเด่น
แม่น
วิ่งล่างเด่น 0 0 ได้แน่ละพ่อ
01 03 04 05 7
ครับ 01 03
แม่น
04 05
แม่น
07 อันนี้ชุดล่างนะพ่อเนาะ
แม่น
เน้นคู่ใดก็พ่อ
สองคู่อยู่นี่
04 กับ 05
แม่น
โอ้ หาลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะพ่อ
ว่าอย่างนี้
เออ มั่นใจคักแล้วพ่อว่างวดนี้มีศูนย์นะครับ ชุดล่างนะครับ พ่อเพิ่นแยกบนแยกล่างให้
กลับตัวนำ
กลับตัวนำบ่พ่อ
แม่น ตัวนี้ละ 04 0 นะ อันนี้ละ
04 05 นี่กลับตัวไว้นำ
แม่น
เน้นคักๆ คือสองคู่นี้
สองคู่นี่
วิ่งบนเนี่ยพ่อ
บนก็วิ่ง 6 นี่ละ
6 ตัวเดียว ศูนย์จะบ่ไปบนบ่พ่อ
บ่ จักแล้ว นี่ก็ มันก็เลขบนมีศูนย์อยู่บ่ บ่งั้นเลขอันประจำวันนั้นตัวซื้อมามันก็เข้าทุกงวดอยู่
งวดนี้ 6
6
ครับ 6 ได้แน่ละพ่อ
63 65 67 นี่นะ
63 65 67 ท่านผู้ชม เน้นคู่ใดพ่อ
เน้นสองคู่นี่
โอ้ ชุดบนมีแค่สามคู่ เน้น 65 กับ 67 สองคู่
แม่น ตัว 63 ก็ออกแล้ว
63 ออกแล้ว
ปี
จะบ่มาอีกบ่พ่อ
จักแล้ว
บ่มีหลักร้อยใส่บ่พ่อ สูตรของพ่อ
บ่
เอาสองตัวแข็งๆ นี่แล้วพ่อเนาะ เออ เอาพี่น้องนะครับ พ่อเพิ่นว่าสองงวดบ่มา เลขเด่นเลขวิ่งถือว่าเดินดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดนี้นะครับ ก็ถือว่าพาท่านผู้ชมนะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องมาหาพ่อเซียนทองนะครับ หามักหาชอบนำพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นว่าสูตรเลขเด่นนี่ถือว่าเดินดี ล่างนี่มั่นใจศูนย์งวดนี่
ศูนย์ ศูนย์คือเก่า
มีศูนย์พ่อเพิ่นว่า มีศูนย์ ถ้าบ่มักชุดที่พ่อเพิ่นจับนี่หาตัวมาใส่นะ พ่อเพิ่นจับให้ 01 03 04 05 07 เน้นสองคู่คือ 04 กับ 05 เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เน้น 04 กับ 05 นะครับ กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ชุดล่างนี่พ่อเพิ่นว่า ถ้ามักก็หาลอตเตอรี่ไว้เลย 04 กับ 05 ชุดล่าง วิ่งบนนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งบน 6 ตัวเดียวนะครับ 63 65 67 นะครับ พ่อเพิ่นเน้น 65 กับ 67 65 กับ 67 โอ้ ชุดบนนี้ได้หน่อยคู่หน่อยตัวเนาะพ่อเนาะ ชุดบนนี่ ถ้าสูตรดับพ่อนะครับท่านผู้ชม
ดับถอยก็ดับเก้า
ดับเก้าติพ่อ มันออก 20 นะพ่อเนาะ
แม่น
ถอย สูตรพ่อจะเป็นสูตรถอย
ถอย แตะแต้ม
ก็จะเป็นดับเก้า
แม่น
ถ้าสูตรบ่าวเฒ่าก็จะ
ดับสอง
10 หน่วยบวกกัน 2 บวก 0 ก็ได้ 2 ดับ 2
แม่น
แต่ว่าบ่ได้ลงให้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างวดมันก็ดับอยู่แน่บ่อยู่แน่นะพ่อเนาะ
แม่น
เออ เพราะว่าเดี๋ยวเอฟซีจะว่าหาผู้ใดมักพี่น้องบ่ได้ลงให้นะ เพราะว่าเป็นสูตรถอยของพ่อ สูตรง่ายๆ ถ้าผู้ใดมักสูตรดับพ่อก็คือ 20 นะครับ 0 เท่ากับถอยลงมาก็จะเป็น 9 แต่ว่าพ่อเพิ่นว่า
ดับเก้า แต่ว่าบ่เขียนให้
บ่เนาะพ่อเนาะ หาผู้เพิ่นมักเก้าเพิ่นจะนั่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
อันนี้คือ
ผู้ว่าเก้า โอ้ คือว่าเลขดับ เพราะว่า
เออ
ออกเลขดับก็มีนะ
เออ เพราะว่างวด
ดับอยู่ ดับอยู่
งวดดับบ่อยู่ก็มีท่านผู้ชม เออ เอาตัวเด่นของพ่อนี่ละ มั่นใจแล้วพ่อว่างวดนี่มีศูนย์ โอ้ ล่างนี่ก็งามอยู่ที่พ่อ 0 นี่ก็ได้เนาะ
ว่ามันศูนย์เหรอวะ
ว่ามันศูนย์อยู่เลยที่พ่อ
ว่าที่ 5 แล้วศูนย์
ศูนย์สามตัว
แม่นตัว
เออ รางวัลที่ 5 ลำดับที่ 92 บ่พ่อ
แม่น บ่แม่นโทรศัพท์ดอกว่า
เออ แม่นอยู่พ่อ แม่นอยู่ ผมซื้อใบตรวจรางวัลอยู่ 000 พ่อได้จับเอาศูนย์มาเป็นเลขเด่นพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอามาให้เบิ่งนะ พ่อจับจากสูตรนี้มานะครับผม สูตรพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นว่าสูตรนี้รางวัลที่ 5 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ลำดับที่ 2 4 6 8 นะครับ 92 93 94 95 96 97 98 99 ลำดับที่ 92 ท่านผู้ชม นี่ 917 000 พ่อจะจับตัวนี้มาเป็นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ นะ พ่อจะคัดเอาสามตัวนี่มาเป็นตัวเด่น คือ 000 พ่อก็ได้มั่นใจศูนย์ ถ้าสูตรปู่ 578 ก็จะได้เด่น 8 กับ 2 นะครับ ถ้าสูตรเลขวิ่งปู่ 578 ที่ปู่เพิ่นบอกบ่าวเฒ่านะครับผม รางวัลที่ 5 รางวัลสุดท้ายนี่ จะได้ 8 กับ 2 นะครับ 20 20 กับ 80 เท่านั้นงวดนี้ <laughs> แต่ 20 ก็ออกแล้ว พ่อได้จับศูนย์นี่มาเป็นตัวเด่นนะพ่อเนาะ
แม่น
นี่สูตรพ่อ พ่อได้ศูนย์มาเป็นตัวเด่น เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ ท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีพ่อใหญ่แม่ใหญ่จึงจะได้เห็นชัดนะครับผม อันนี้พ่อเพิ่นเขียนให้ตัวน้อยแน่นะครับ เอฟซีจะว่าให้บ่าวเฒ่าเขียนให้ <coughs> ท่านผู้ชมนะครับ พ่อเซียนทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับ ก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะพี่น้อง บ่ได้มาหาพ่อเพิ่นสองงวดแล้ว พ่อเพิ่นก็ว่าเลขเด่นเลขวิ่งเดินดีอยู่นะครับ เอฟซีก็ถามว่าบ่าวเฒ่าคือบ่มาหาพ่อเพิ่นแน่นะครับ เอานะครับ หางวดนี้ได้โชคนำพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดบนวิ่งบนเด่น 6 นะครับ 63 65 67 แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นให้สองคู่ 65 กับ 67 นะครับท่านผู้ชม วิ่งล่างนะครับ เด่นล่าง 0 นะครับ สูตรก็ตามที่เอาพ่อเพิ่นว่าตามสูตรที่พ่อเพิ่นได้มานะครับ สูตรนั่นแหละพี่น้องที่ให้เอฟซีเบิ่ง พ่อนี่ว่าเด่น 0 กว่านี้นะครับ ชนกันที่ 0 04 05 ตัวเน้นกลับตัวด้วยนะครับ 01 03 07 เป็นบ่พ่อ ใส่พ่อชุดที่พ่อเขียน 01 03 นี่พี่น้อง 01 03 07 เป็นตัวรองนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดสามตัวพ่อเพิ่นบ่ได้ลงให้ เอาแต่ชุดสองตัวนี่ละพ่อเพิ่นว่า
แต่สองตัว
ชุดล่างเด่น 0 พี่น้อง เด่น 0 พ่อว่ามั่นใจ 0 นะครับ มั่นใจ 0 พ่อว่า 0 มา แม่นบ่พ่อ
แม่น
เออ พ่อเพิ่นมั่นใจ 0 พี่น้อง
ว่ามันศูนย์เดี๋ยวว่า
เพราะว่าสูตรพ่อ 0 มาสามตัวแม่นพี่น้อง สูตรเลขท้าย 0 มาสามตัว พ่อเพิ่นว่าต้องมี 0 นะ เพราะว่าสูตรนี้ ถ้าเลขเด่นสูตรนี้จะมาตลอดบ่พ่อ
แม่น
เลขเด่นตัวนี้จะมาตลอดนี่พี่น้อง สูตร
ตัวมาไปเลขล่างหลายพวกเลข
นี่นะครับ 0 0 0 นะ พ่อเลยมั่นใจว่า 0 มาแท้นะ เพราะว่าสูตรนี้ถ้าเลขเด่นเลขวิ่งสามตัวนี้ต้องมานะครับ งวดนี้ชนกันตัวเดียว 0 ตัวเดียว มั่นใจคัก 04 05 บ่พ่อ กลับตัวนำ หาลอตเตอรี่ไปได้อพี่น้องเด้อ 05 จะมางวดนี้บ่ เลขประจำบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม เออ ถ้ามากะ โอ้ จังอยู่แล้วพ่อ
แม่นอยู่
เออ ถ้ามากะจังอยู่แล้วเนี่ย เออ จัดหนักเลยนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
จัดเลยพ่อเพิ่นว่าอัดหนักไปเลย อ่ะ นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อเซียนทองนะครับ ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ